สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนน้ำหอยปังกันนะครับผม นี่คือลูกหอยปังที่อนุบาลไว้นะครับ ในบ่อพลาสติก วิธีการเปลี่ยนน้ำหอยของผมก็คือง่ายๆเลยครับ ใช้ปั๊มครับ เอาปั๊มมาจุ่มลงไป แล้วก็ปั๊มน้ำออกครับผมน้ำก็จะปั๊มออกไปถึงนู่นครับ ตรงสุดตรงที่หญ้ายังตั้งๆอยู่ข้างบนนู่นนะครับ จะมีต้นเงาะอยู่ต้นหนึ่ง ผมก็จะปั๊มน้ำส่งออกไปนะครับ โดยใช้ นี่ครับ แบตเตอรี่จากแผงโซลาร์เซลล์ครับผมใช้แผงโมโน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์แผงหนึ่งครับผม แล้วก็แบตเตอรี่รถเก๋ง สี่สิบห้า แอมป์ครับ <coughs> อ๋อ บ้านๆเลยครับ แดงบวกดำลบบ้านๆเลยครับ ง่ายๆ ตอนนี้แดดยังไม่มีนะครับ <coughs> ใช้อันนี้ใช้พลังงานเก่า กระแสไฟก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ สิบจุดศูนย์ กล้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับ สิบจุดศูนย์ <coughs> เดี๋ยวคอยดูนะครับว่า หอยปังนี่ มันจะมีขนาดไหนครับ เหลือเยอะขนาดไหนแต่ที่แน่ๆคืออาหารที่ให้คือตอนนี้เป็นใบบัวมันก็จะแหว่งอย่างนี้ครับ ใบบัวก็จะแหว่งไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใบบัวมันก็จะแหว่งอย่างนี้ครับ ในนี้จะมีหอยปังนะครับผม มีปลาสลิด แล้วก็มีกุ้งฝอยเล็กๆที่ติดมากับพวกใบบัวนะครับ นี่นี่ลูกหอยปัง โอ้โห ขึ้นมาลอย ยอดครับ น้ำมันจะแห้งมีเยอะกว่านี้ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำก่อนครับ ว่าส่งไปไกลขนาดนี้มันจะวิ่งขนาดไหนครับผมเนี่ยครับ เดินขึ้นมาถึงแล้วจุดหมายปลายทางเรา เดี๋ยวให้ดูความแรงของน้ำนะครับ มันก็จะออกอยู่ประมาณเท่านี้ครับผม ความแรงของน้ำ ผมก็จะเอามาลดนี่ครับต้นเงาะอันนี้คือต้นเงาะนะครับ ต้นเงาะ วัวกัดไปจน ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด แล้วก็ต่อสายไปฝั่งโน้นเป็นต้นลิ้นจี่ครับ ต้นนู้นก็ยังรอดอยู่ครับ ขึงลวดอย่างนี้ไว้ ปล่อยวัวมาวัวมันชอบกินครับ ชอบกัด แต่ต้นทุเรียน ระหว่างทางเดินขึ้นมา ฝั่งโน้นนะครับจะมีต้นทุเรียนอยู่สิบต้นนะครับ จนถึงเถียงนานู่น ตอนนี้เหลืออยู่สองต้นนะครับ ต้นทุเรียนมันจะไม่ทนนะครับโดนวัวกัดครั้งเดียวมันก็ตายแล้วครับผม อันนี้ต้นเงาะกับต้นลิ้นจี่นี่ ยังสู้ชีวิตอยู่ครับ โดนกัดไม่รู้กี่รอบ ก็ยังพยายามแตกใบแตกยอดขึ้นมาครับ ตรงนี้หน้าแล้งครับ อะไรที่มันแตกออกใบเขียวๆอ่อนๆวัวจะชอบมากเลยครับ เดี๋ยว หลักล้มเลย ช็อตไฟไว้ไม่กลัวแล้วยืดคอเข้ามางับๆเลยครับผม ผ่านไปสักพัก ก็จะเห็นร่องรอยแล้วครับอันนี้คือกระถางบัวนะครับปลูกบัวไว้ หอยมันกินจน ตายหมดแล้วครับ เหลือแต่ต้นนั้นนี่ครับหอยไม่กิน อันนี้ก็กระถางบัว หอยมันมุดกินจนหมดแล้ว นี่ครับ ถ้าเป็นกระถางบัว ไม่เหลือแน่นอน แต่ต้นอันนี้หอยไม่กินครับ <coughs> น่าจะขม ปริมาณลูกหอยก็เริ่มเห็นแล้ว ครับ เริ่มจะเห็นปั๊มแล้ว ใส่ตาข่ายไว้นะครับไม่งั้นหอยเข้าใน ผ่านไปสักพักนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะสมควรแก่เวลาแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ เลยนะครับ กระถาง เห็นปั๊มแล้ว น่าจะ เติมน้ำได้แล้วครับ ประมาณนี้พอ ลมเริ่มพัดบ่อแล้วครับ เดี๋ยวบ่อขาด นี่ครับลูกหอย เดี๋ยวมาเติมน้ำกันต่อครับ เติมน้ำกันเลยครับทีนี้ ลมเริ่มพัดแล้วครับสังเกต ลมเริ่มพัดผ้าปูบ่อพองละ รีบเติมน้ำนะครับ นี่มีต้นมะละกอนะครับคนโบราณมันบอกว่า หอยปังกินต้นมะละกอ ไม่เห็นกินเลยครับ เดี๋ยวจะเก็บออกครับอย่าไปเชื่อเขามาก หอยกินผักนะครับ ปล่อยให้เติมน้ำต่อไปครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็สูงพอสมควรแล้วครับ เหนือหัวเข่าแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ